さあ、
เข้าไปในกรงก่อนนะจ๊ะ
もうお家へ入りましょうね。よく慣れているね。
เชื่องดีจังเลยเนอะ
卵から育てたのよ。
นกตัวนี้ ฉันเป็นคนเลี้ยงเอาเลยนะ
なんでこんなに言うことを聞くんだ。
ฉันอยากเลี้ยงบ้างจังเลย
はい、ご飯よ。
นี่จ้า
うん。
ตอนไต้ฝุ่นฟูโกะ
うん。僕も何か卵から育てて心から可愛がりたいな。
ฉันน่าอยากเลี้ยงนกแบบนั้นบ้างจังเลยนะ
すぐ真似をしたがる。
อย่างนายเนี่ยนะ
あ、
นกจ๋า
どっかに育てられたいっていう卵が落ちてない
นกจ๋าอยู่ไหนกันฉันจะหาให้เจอเลย
そんな簡単に卵が転がっているわけないだろう。ん？あれ？
อย่างนายนะเลี้ยงไม่ไหวหรอกนะ เอ๊ะ
でもそういえば。
เหมือนจะมีของวิเศษอยู่นะ
うん。あ、
อ่ะเจอแล้วเจอแล้ว
これうん。えーと、何の卵だっけ？
จะให้ดีไหมนะ
なの？
เอามาเธอเดี๋ยวฉันจะเลี้ยงเป็นอย่างดีเลย
この際大丈夫になったら貸してよ。育てるから。
先に言っておくけど、
แน่ใจเหรอว่าจะเลี้ยง
何がっても可愛がるんだよ。
นายคงทำไม่ได้หรอก
もちろんだよ。
いじめたり捨てたりしないで、ちゃんと世話できる？
แต่ฉันไม่รู้นะว่าจะเป็นไข่ของสัตว์ชนิดไหน
わかった。
เอาเถอะนะนะ
うん。うん、テレビでも見よっと。
のび太、
โนบิตะ
ちょっとお使いに。
ไปซื้อของให้แม่หน่อย
どうしたの？
มานอนอะไรตอนนี้เนี่ย
悪いの？卵を温めてるだけだよ。
เมื่อคืนหนูไม่ได้นอนค่ะ
卵？
ว่าไงนะ
何の卵よ。
ทำไมถึงไม่นอนล่ะ
そんなの生まれるまで
เมื่อคืนหนูอ่านหนังสือทั้งคืนเลยนะคะ
ママは生き物を飼うのは反対ですからね。
แม่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะ น่าเอาเถอะเขาก็คงเหนื่อยจริงๆแหละ
ん？でも。
แต่ว่าโนบิตะก็คงจะอ่านหนังสือทั้งคืน ให้เขานอนไปเถอะนะ
こんにちは。
สวัสดีค่ะ
天気予報のお時間です。
ข่าวอากาศของวันนี้จะได้
観測された大型台風、
ทางภาคใต้มีพายุลูกใหญ่ซึ่งจะยุใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากคลื่นน้ำแรงมาก
南の海上で非常に強い勢力を保ったまま日本に上陸する可能性が高くなってきております。
จึงจะส่งผลกระทบเล็กน้อย
台風か。
พายุหรอ
ん？
อย่าให้มันออกมานะ
遅かったか。
ออกมาจนได้
おー、よしよ
น่ารักจังเลย
ほらこら、
เย็นจังเลย
目がじゃないか。のび太くん、
โนบิตะมันจะทำให้เมืองเราพังทลายนะ
なんだよ。え、台風って卵から生まれるの？
ทำให้เมืองพังทลายงั้นเหรอ
いやー、
เจ้าสัตว์เลี้ยงตัวนี้เป็นตัวพายุที่ถูกออกแบบมาโดยนักวิทยาศาสตร์ในโลกอนาคตเป็นคนสร้างขึ้นมา
ものなんだけど、危ないから捨てる。
เอามันคืนมาเถอะนะ
やだよ、せっかく生まれてきたのに。
ไม่ได้นะ ฉันจะเป็นคนเลี้ยงมันเอง
可愛がって育ててやるんだ。ほら、怖がってるじゃないか。
มันออกจะน่าสงสารจะตายโดราเอมอนไม่ต้องมายุ่งหรอกนะ
第一捨てたりするな。ドラえもんだろ。
หา
おい、どうした？
เป็นอะไรงั้นเหรอ
お腹空いてるのか？うん。あった！
เจอแล้วเจ้าตัวนี้ต้องการพลังงานแสงนี่เอง
台風は海で温められた空気が集まり、上昇気流が。あら、珍しい。
โนบิตะอ่านหนังสือดีจังเลยนะเขาคงอยากจะเรียนเก่งๆ
これだ。
รู้แล้วล่ะ
やっぱりそうか。
เจ้านี่นะชอบความร้อนและแสงยังไงล่ะ
お前の好物はあったかい空気なんだね。ずいぶん熱心。
เยี่ยมไปเลย
お預けだ、お預け。
รอเดี๋ยวรอเดี๋ยว
まだだよ。
จะอาละนะ
よーし。
ลุย
ほら、取ってこい。
เอาล่ะไปเก็บมานะ
それ、もう一
เอาล่ะนะ โนบิตะทำไมไม่มาเล่นเบสบอลแบบนี้แกต้องเจอดี
うんこ。
บอกแล้วว่าอย่ามาลองดีกับฉัน
フーコが黙ってないんだからね。ありがとう、フーコ。
ขอบคุณฟุโกะ
うん。何？洗濯物でしょ？
อะไรเหรอ
それなら任せて。
เก็บผ้าเหรอเดี๋ยวคอยดูนะครับ
フーコ、お願い。
ฟุโกะจัดการที
うん。あら、取り込んでくれるの？役に立つでしょ？ちょっと何するのよ。おい、やりすぎ
พอก่อนพอก่อน
じゃないし、気にしなくていい。
คืนนี้นอนได้แล้วนะ
เรียกกูเหรอ
ฉันขอตัวไปนอนก่อนแล้วนะ
うん。え、布団に入れてくるって？
อย่ามานอนกับฉันงั้นหรอ
うん。もう甘えん坊。
เฮ้
ちょっとのび
ช่วยด้วยโนบิตะ
フー子やめろ。
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
もう洗い直しじゃないのよ。
ทำไมมันมาทำแบบนี้
ほら、落ちたのよ。
อันนี้ให้ตะไม่ใช่เก็บ มีปัญหาแล้วไง
呼ぶんじゃないぞ。
ตีให้ถูกนะ
来ないよ。
รู้แล้วนะ
こんなところにいた。
เกิดเรื่องใหญ่แล้วที่บ้าน
やってる場合じゃないぞ。
โนบิตะกลับมานะ เกิดอะไรขึ้นหรอ
やったの？
ก็ไอ้ตัวที่เอามันมาเลี้ยงนะสิ
だから言ったでしょ。
ลูกต้องรีบเอามันออกไปจากบ้าน
もう捨ててきなさい。
でも、
แต่ว่าหนูก็อยากจะเลี้ยงมัน
かわい
มันน่าจะโกรธเพราะหนู
子供なんだから。
いけません。
ไม่ได้
空にでも行こうか、
ไปบินเล่นกันไหม
フーコ。ほら、鳥だよ。
มาทางนี้เร็ว ขอโทษนะ นี่ต้องทิ้งกันนี่ถูกสิการีบาลีบอกอันเนี่ย
ついてきちゃダメだ。
ไม่ต้องตามฉันมา
ออกมาได้เลยนะไอ้ขี้ขโมย
เด็กผู้ชายขโมยยาขโมยของยายทำไมเดี๋ยวยายตี
ถามว่าเอาไปทำอะไร เอาไว้ให้แม่ だからお願い。
ผมทิ้งมันไปไม่ได้หรอกครับ
おとなしくさせるから。
ให้ผมเลี้ยงฟุโกะต่อเถอะครับ
押し入れにอย่าทำอย่างนี้อีกนะ
こんなところは
นายนอนในนี้นะ แน่ใจนะว่าจะไม่เป็นไร
みんなに迷惑かけなければ
นอนเงียบๆแล้วไว้พรุ่งนี้เจอกันใหม่
一緒に寝られるよ。
おやすみ。
ฟันดี้
じゃあ今日は僕が
เอาล่ะถึงเวลาพวกเรานอนด้วยกันแล้ว
苦しいなぁ。
อึดอัดจังเลยฉันก็เหมือนกันแหละ
なんでドラえもんが
ก็เพราะโดเรมอนตัวอ้วนเกินไปยังไงล่ะ
ああ、フーコにはあんな
จะดันฉันมาทำไมเนี่ย
うるさいなぁ。
ตอนนี้พายุที่ถูกอยู่ในทางทิศใต้ได้พัดมาในเมืองเราอย่างแรงทุกคนโปรดอยู่ในบ้านนะครับตอนพอนตอนนี้พายุแรงมาก
ずいぶん大きいのに、
พายุเข้า
まっすぐ来る
แล้วแบบนี้จะทำยังไงกันดีล่ะ
こりゃ
อย่าออกไปไหนกันนะ
どうしましょう。
ทุกคนตอนนี้ลมแรงมาก
屋根の傷んだところがガタガタ言ってるのよ。
ทุกคนระวังน่ากลัวมากเลย
ん
เจอแล้วเจอแล้ว
見て、屋根が剥がれそうなんだよ。
ฝนแรงมากเลย
台風の上陸前のこれじゃ朝にはどうなるか。
ฟังวิทยุอาก็แล้วกันนะ ตอนนี้ให้ทุกๆคนอยู่ในบ้านกันนะคะ ข้างนอกลมและฝนแรง
あ、フーコ。
ฟูโกะ กลัวมากเลยสินะ
一人ぼっちになってごめん。怖かったよね。ん？どこへ行くんだ？
เป็นอะไรไปหรอ
あー。
อ้าวฟูโกะจะไปไหนนะกลับมานะ
フーコ？
ฟูโกะ
この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。
のび太のリトルにせんにじゅういち公開記念。今なら歴代作品配信中。お気に入りの映画をアプリで楽しもう。ドラえもんアプリで検索。最新作は劇場で。これでフーコ
มาดูกันเถอะว่าเขาจะไปไหน
あ、
ตอนนี้เหมือนจะมีพายุอีกลูกมาปะทะกันนะครับ
ドラえもん、それはフーコだよ。
โดเรมอน นั่นมัน
どんどん大きくなってる。
ดูไปก่อนเถอะนะ
こ、これって。
ดูนั่นสิกำลังพยายามทำให้พายุลูกใหญ่หายไปอยู่ ดูเหมือนว่าตอนนี้พายุลูกเล็กกำลังปะทะกับพายุลูกใหญ่อยู่นะครับ
ぶつかり合い、絡み合い。
ฟูโกะสู้เขานะ สู้เขานะ ฟูโกะ
そうだ、お前の名前はフーコにしよう。台風のフーコ。
อันนี้คือการหุ่นสาวนี่ถูกสแกรี่บานี่
フーコ。
ฮะ ตอนนี้พายุได้หายไปหมดแล้วนะครับ เนื่องจากมีพายุสองลูกปะทะกันจึงทำให้เกิดการสลายครับ <laughs> ร่อนไปที่
なることかと思ったよ。
ปันปันโบกาเลล่าทำแบบนี้เหมือนเดิมกันเปียบเจสุกี้กันแล้วทุกคนเปียบ
うん、
โนบิตะคุง
のび太くん。小さな風が舞っていると、
ลมเย็นดีจังเลยนะ
つい思い出しちゃうんだ。
คิดถึงนายจังขอบคุณนะ
フーコのことを。